สวัสดีครับ Carat and Secret ครับคอลเลกชันที่ 17 เทปที่ 2 นะครับ
ค่ะ
อยู่กับเราสองคนครับ คุณตั๊กอธิชา
ค่ะ
และผมเอณัฐพงศ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เลยก็สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านด้วย ตอนนี้ค่ะ
ครับผม นะฮะก็นานๆเราสองคนจะได้มาจัดรายการคู่กันสักครั้งหนึ่งนะครับ
นานมากแล้วนะ <laughs> ได้
เป็น ปีไหม
ใช่
<laughs> นะครับวันนี้รับรองได้ว่าสินค้าที่นำมาฝากกันโดนใจ
<laughs> ค่ะ
และมีความสวยงามแบบที่ผู้ชมอยากได้แน่นอนนะครับก่อนอื่นช่วงต้นรายการครับ
ถูกต้องค่ะ
เราพาคุณผู้ชมไปรับชมของสมนาคุณประจำคอลเลกชันกันก่อนครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะ คอลเลกชันที่ 17 นี้นะคะ ได้รับไปเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆ เพราะว่าได้ไปทั้งเซตนี่
ใช่ครับไปชมกันเลยครับ
ค่ะ
นี่เป็น
นี่เลยกับเซตนี้
ของสมนาคุณซึ่งคุณผู้ชมถ้าถูกใจแล้วนะ
ให้เอคุณเอให้เลือกเป็นชิ้นไหนก็ได้หรือว่ายังไง
ให้เลือกเหรอ
ก็ไม่รู้สิเห็นมา2ชิ้น
เอ๊ยยังไงดีนะครับ
<laughs> ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยได้สักชิ้นหนึ่งก็คุ้มแล้วคุณตัก
ใช่ถูกต้อง
นะครับแต่วันนี้ครับเราใจดีเป็นพิเศษ
นี่ ค่ะ
นะฮะให้ไปทั้งหมดนี้เลยครับ
นี่เลยทั้งหมดนี้คือของสมนาคุณที่ท่านผู้ชมจะได้รับไปนะคะ เมื่อซื้อสินค้าหลักในรายการ Carat and Secret ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเทปที่1 เทปที่2 หรือว่าจะเป็นเทปที่3 แน่นอนไม่ได้ให้เลือกให้ไปทั้งหมด
ถูกต้องครับก็เป็นเครื่องประดับนะครับยกชุดเลยจาก
ค่ะ
แบรนด์ Marisa
ใช่แล้วค่ะ
นะตัวเรือนเป็น jewelry บลอนด์ครับ
ค่ะ
ใช้เซียมอนบนจี้สีขาวนะครับเป็นเซียมอนสีขาวทรง overcut ขนาด 45 สตางค์ 1 เม็ดสีเขียวครับ 45 สตางค์ 1 เม็ดสีฟ้าและสีแดง 45 สตางค์ 1 เม็ดนะครับอย่างละ 1 เม็ดนั่นคือส่วนของเซียมอนที่ประดับอยู่ในจี้ Marisa ชิ้นนี้ครับเรื่องของการออกแบบทั้งจี้และต่างหูออกแบบเป็นรูปใบไม้
ค่ะ ถูกต้องค่ะ เป็นรูปทรงเดียวกันนะคะ แล้วก็จะมีความพิเศษนะคะ ก็คือเขาไม่ได้ใช้การ ฝังของเซียมอนสีต่างๆนะคะ แต่ว่าเขาเหมือนกับเป็นการทำการสานเหมือนลูกตะกร้อที่ยัดลงไป
ใช่แล้วครับปกติเนี่ยใบไม้เราเห็นใบไม้เราต้องเข้าป่านะเราต้องดูที่ต้นไม้นะครับมองที่สวนนะครับวันนี้ครับความสวยงามของรูปทรงธรรมชาติจะอยู่บนคอของคุณหรือว่าอยู่บนหูของคุณผ่านเครื่องประดับจากแบรนด์
ค่ะ ถูกต้อง
Marisa นะครับตัวเรือน
ค่ะ
jewelry บลอนด์ซึ่งโอ้โหดีมากๆแล้วก็ทำการชุบทองคำแท้ 14K ครับยังไม่หมดครับคุณผู้ชมจี้1ชิ้นต่างหูอีก1คู่คุณได้รับไปพร้อมกับสร้อยคอ Marisa อีก1เส้นนะครับที่เห็นอยู่แบบนี้
ใช่แล้วก็คือเส้นนี้เลย
เห็นแบบไหนได้แบบนั้นทั้งหมดบนจอนี้เป็นของคุณฟรีเลยครับสั่งซื้อสินค้ากับเราเฉพาะตอนที่กำลังรับชมรายการอยู่ตอนนี้เท่านั้น
ใช่แล้วค่ะ
สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ
ก็ต้องรีบนะคะ 021054093 นะคะ ปกติแล้วราคาชิ้นละ 3,500 บาท แต่วันนี้ท่านผู้ชมได้รับ 2 ชิ้นนี้ไปเลยฟรีๆค่ะ
โอ้โห
นี่คือ
เยี่ยมเลยคุ้ม
Carat and Secret ใช่
มาก นะครับเดี๋ยวบอกสเปคอีกครั้งหนึ่งตัวเรือน jewelry บรอนซ์ทั้งหมดเลยทั้งสร้อยคอจี้และต่างหูนะครับใช้เซียมอน จำนวนนะครับต่อ 1 ชิ้นเนี่ยมีเซียมอนสีขาวครับเป็น white เซียมอน45 สตางค์ทรง overcut 1 เม็ดสีเขียวสีฟ้าและสีแดงอย่างละ 1 เม็ด45 สตางค์เท่ากันนะครับ
ค่ะมองอยู่ด้านในเลย
และ ในต่างหูแต่ละข้างสเปคเหมือนกัน
ค่ะ ใช่เห็นไหมคะจะเห็นได้เลยนะคะว่าจะมีสีเขียวนะคะสีแดงนี่เป็นสีน้ำเงินแล้วก็จะเป็นสีขาวนะคะอยู่บริเวณด้านในดูเก๋นะดูแบบพิเศษดูแปลกแบบไม่เหมือนใคร
นี่ ถูกต้องเป็นนวัตกรรมในการออกแบบนะครับที่
ค่ะ อืม
Jewelry Channel ตั้งใจออกแบบให้กับทุกท่านครับนี่คือของสมนาคุณเท่านั้นเดี๋ยวเราไปรับชมสินค้าหลักนะครับสินค้าหลักวันนี้มีมาฝาก3ชิ้นครับซึ่งจะให้ประกายที่สวยที่สุด
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
เป็นประกายที่ใครๆก็อยากได้ครับคุณตั๊ก
ใช่แล้วค่ะเรียกได้ว่านะคะสาวสาวทั่วโลกหลงไหลแน่นอนกับประกายความสวยงามนะคะที่เรียกได้ว่าเทียบเท่ากับเพชรน้ำร้อยหรือว่าเพชรน้ำหนึ่งของอะไรก็คือเซียมอนนั่นเองค่ะมารับชมกันเลยค่ะ
เซียมอน Sparkling Forever ครับประกายของเซียมอนลีบระยับนะครับประหนึ่งเพชรน้ำหนึ่งน้ำร้อย
ใช่แล้วนี่เลยนะคะมีสีสันที่เรียกได้ว่าเป็นขาวใสแบบ colorless เลยทีเดียวค่ะผ่านการเจียระไนผ่านหลัก 4C ในการประเมินคุณภาพของอัญมณี แล้วก็ที่สำคัญนะคะอัญมณีทุกเม็ดเราได้คัดสรรอย่างดีจากนักอัญมณีศาสตร์เลยทีเดียวค่ะ
ใช่ครับคือเพชรหรือว่าพลอย อัญมณีทุกชนิดเลยนะ
ค่ะ
การที่เราได้จากธรรมชาติหรือว่าสังเคราะห์ขึ้นก็แล้วแต่ครับทุกเม็ดหลังจากเจียระไนแล้วเราจะต้องทำการคัดเกรด
ถูกต้อง
คัดคัดคัดนะครับคัดซ้ำแล้วซ้ำอีกจนได้อัญมณีที่สวยที่สุด
ใช่
นะครับโดยคนที่คัดพลอยให้คุณเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้นะครับ
แน่นอน
Jewelry Channel มีนักอัญมณีศาสตร์ทั้งเบื้องหน้านะครับที่ออกโทรทัศน์อยู่
ค่ะ
และทีมเบื้องหลังครับคอยคัดพลอยให้คุณเซียมอนครับเป็นอีกหนึ่งอัญมณีที่เราคัดให้คุณได้สวยมากๆ
ใช่แล้วนี่เลยก็เป็นนวัตกรรมนะคะที่เราได้สร้างสรรค์ขึ้นมาให้เขาเทียบเคียงกับเพชรธรรมชาติน้ำร้อยนั่นเอง
ใช่ครับเซียมอนที่ประดับอยู่บนจี้ชิ้นนี้ครับเม็ดยอดขนาด 25 สตางค์ 1 เม็ดเป็นจี้ที่ประดับเซียมอนทรงกลมเป็นเม็ดยอดนะครับ1เม็ดครับฝังด้วยน้ำเตย4มุมเกาะอย่างแน่นหนา
ค่ะนี่เลยค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะครับนอกเหนือจากนี้ครับยังมีอัญมณีเม็ดหลักเป็นรูปทรงหยดน้ำ71 สตางค์อีก 6 เม็ด
นี่เลย
คุณเชื่อหรือไม่ครับว่าน้ำหนักของอัญมณีเฉพาะ รูปทรงหยดน้ำด้านข้างน้ำหนักรวมกันคือ 4.26 กะรัต
4.26 กะรัตเฉพาะ รูปทรงการเจรไนเป็นรูปทรงหยดน้ำ
ถูกต้อง
ยังไม่ได้รวมเม็ดยอดนะคะแล้วก็ยังไม่ได้รวมที่การฝังระยิบระยับนะคะอยู่บริเวณด้านข้างนี่
ใช่ครับด้านข้างที่ระยิบตามที่คุณตั๊กได้ชี้ไว้เมื่อสักครู่นี้ครับใช้เซียมอนทรงกลมขนาดเม็ดละ 1.5 สตางค์อีกถึง 84 เม็ดครับจี้ชิ้นนี้สวยมากๆเลยแล้วให้ประกายของเซียมอนได้เจิดจรัสเต็มที่จริงๆครับคุณตั๊ก
ค่ะ ถูกต้องนี่เลยนะคะก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าเราได้คัดสรรอย่างดีนะคะจากนักอัญมณีศาสตร์ทุกๆท่านนะคะกว่าจะลงตัวเรือนแบบนี้ได้ต้องผ่านกระบวนการการทำเครื่องประดับมากกว่า 10-20 ขั้นตอน
ใช่ครับชิ้นนี้รหัส
ค่ะ
092 ราคาปกติ 6,200 บาทครับ วันนี้ครับคุณสั่งจองกับเรา 2 คน
ค่ะ
สั่งจองกับกลับ and Secret เทปที่ 2 ในคอลเลกชันที่
ค่ะ
17 คุณจะได้ราคาที่ดีที่สุดนะครับ วันนี้นำเสนอที่ราคา 4,900 บาทครับ
ใช่แล้วค่ะชิ้นนี้นะคะ 4,900 บาทเท่านั้นน้ำหนักกะรัตรวมคุณเออยู่ที่
โอ้โห
5.77 กะรัต
เยี่ยมไปเลยฮะ ได้น้ำหนักกะรัตเยอะมากๆ
ถูกต้อง
และคุณผู้ชมครับ ชิ้นนี้ได้รับไปพร้อมกับสร้อยไหมญี่ปุ่น จัดส่งถึงบ้านคุณผู้ชมฟรีครับ
ค่ะ
ไม่เสียสตางค์ในเรื่องของค่าจัดส่ง
ใช่แล้ว
สบายมาก รออยู่ที่บ้านนะ
อืม
สั่งซื้อเสร็จชำระเงินด้วยวิธีการที่ง่ายๆ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ย โอ้โห สักพักเดียว
อืม
ก็จะได้เครื่องประดับสวยๆ
ใช่แล้วนะคะ
ไปใส่นะครับ และที่สำคัญคือทุกชิ้นของ Jewelry Channel มีการรับประกันความพึงพอใจและคุณภาพสินค้าด้วยครับสอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์ด้านล่างนะครับ
ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะชิ้นนี้นะคะ 4,900 บาทท่านผู้ชมชอบเป็นสี Golden Look บอกเข้ามาได้นะคะแจ้งกับเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะว่าจะรับเป็นตัวเรือนสีทองหรือว่าจะเป็นตัวเรือนสีเงินนั่นเอง
4,900 บาทไม่หมดแค่นี้นะครับ นี่ขอเพิ่มเข้าไปเลย
ค่ะ
นะครับอ้าวขอเพิ่มเข้าไปนะครับ ได้จี้พร้อมสร้อย Marisa อีก และยังไม่หมดนะครับขอ
ใช่แล้วค่ะ
เติมเข้าไปอีกครับ มีพี่น้องพ้องเพื่อนมาเยอะแยะเลยนะครับ
นี่คือทั้งหมดนี้เลยนะคะท่านผู้ชมจะได้รับไปก็คือจะบอกว่ากี่ชิ้นดีคุณเอ 4,900 บาทคู่นี้ก็ไม่ใช่
ลองนับไหม ลองนับดูนะเอาละ1ชิ้นนะครับ
ค่ะ
จี้
ที่พร้อมสร้อยด้วย
ในสร้อย 2แล้วนะผมนับสร้อยด้วยละกัน
ค่ะ
แถมครับ จี้อีก1 3ชิ้นแล้วนะครับสร้อย Marisa อีก1
ค่ะ
4แล้วต่างหูนับเป็นคู่เดียวกันแล้วกันนะ
ได้5
5คุณได้เครื่องประดับนะฮะคุณได้สินค้าจากเราถึง5ชิ้น
อืม นี่เลย
ในราคา 4,900 บาท
ใช่แล้วค่ะ 4,900 บาทเท่านั้นนะคะสิทธิประโยชน์อีกมากมายก็ยังเหมือนเดิมจัดส่งฟรีนะคะทั่วประเทศไทย ไส้สีทำให้ฟรีไม่ต้องกลัว
ใช่ครับ นี่คือชิ้นแรกเท่านั้น
ค่ะ
4,900 บาท แบ่งชำระได้ 0% 3 เดือนนะครับ โทรมาตอนนี้เลยครับ 021054094 เจ้าหน้าที่หล่อๆสวยๆนะครับคอยรับสายคุณผู้ชมอยู่ครับ
ใช่แล้ว ค่ะนี่เลยนะคะไม่ว่าท่านผู้ชมจะอยู่ที่ไหนนะคะเห็นเราสองคนชอบสินค้าชิ้นไหนโทรเข้ามาได้เลยเพราะว่า1คอลเลคชันนะคะ7วันเท่านั้น
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ชิ้นต่อไปนะ
ได้เลยคุณเอ
คุณตักต้องมารอลุ้นกันครับว่า ความอลังการของจี้เมื่อสักครู่นี้เนี่ย ชิ้นต่อไปจะมีความอลังการในรูปแบบใดมานำเสนอนะครับ
ดิฉันเห็นแล้วยิ้มเลยนะคือแบบ
ยิ้มด้วย
เท่ากันเลยความอลังการนี่รับรองว่านะคะท่านผู้ชมจะได้รับความสวยงามยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็อลังการค่ะใส่เมื่อไหร่รับรองว่า
ครับ โอ้โห
โดดเด่น
นี่นะ ผมสังเกตอย่างหนึ่งตอนที่สาวๆ
ค่ะ อืม
นะครับ อาจจะเป็นแฟน อาจจะเป็นเพื่อน อุ๊ย เป็นแฟนหรือเปล่านะ
อืม
<laughs> เป็นเพื่อนหรือใครๆก็แล้วแต่นะครับ เวลาที่เตรียมตัวออกงาน
ค่ะ
งานสำคัญ
ค่ะ
เสื้อผ้าทรงผมเนี่ย เตรียมกันอย่างยาวนานเลยนะ
ใช่
เตรียมกันเป็นเดือนเลยบอกโอ้โหทรงผมชุดได้มาแล้วเข้ากันหรือไม่
ถูกต้อง อืม
นะครับ หลายท่าน พลาดในสิ่งที่สำคัญที่สุด
ยังไง
ไม่ได้เตรียมเครื่องประดับไว้ครับคุณตั๊ก
ใช่แล้วนะคะถ้าไม่ได้เตรียมเครื่องประดับจะทำยังไง
ไม่ได้เตรียมไว้เนี่ย แน่นอนเราต้องเตรียมไว้ก่อนสิ <laughs> ใช่ไหมล่ะนะครับ
<laughs> คุณเอกำลังจะบอกว่าถ้าเกิดเข้างานไม่ได้ใส่เครื่องประดับแล้วลองคิดดูว่าเพื่อนๆที่นะคะใส่เครื่องประดับมาแล้วความโดดเด่นล่ะแล้วของเราล่ะ
ฉุกเฉินไม่ทันนะ นั่นน่ะสิเราจะแบบเกิดความ
ค่ะ อายไหม
แบบ เขิน
ใช่ใช่
อาจจะไม่ถึงกับอาย
ใช่
<laughs> อาจจะรู้สึกไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าเครื่องประดับเราดีไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลากหลายเครื่องประดับสร้อยจี้แหวนต่างหูเนี่ยต้องเตรียมไว้
ใช่แล้วนี่เลยนะคะก็ถือได้ว่าชิ้นนี้เอาอยู่ไหม
อยู่แน่นอนครับคุณตั๊ก
ใช่เอาแค่มองนะคะ
ผมชอบคำนี้นะ ผมชอบคำของคุณเลยเอาอยู่
ค่ะ เอาอยู่แน่นอน
<laughs> เอาอยู่เลยนะครับสำหรับชิ้นนี้เม็ดยอดเซียมอนครับรูปทรง
ค่ะ
overcut หรือว่าทรงรูปไข่นะครับ 12.86 กะรัต
เม็ดยอดเม็ดเดียว
ต้องย้ำอีกครั้งเลยว่าน้ำหนักกะรัต 12.86 กะรัตครับ
ย้ำกันอีกครั้งว่าเฉพาะเม็ดยอด
ถูกต้อง
<laughs> ค่ะนี่เลยนะคะ
นะฮะโอ้โหรู้สึกตื่นเต้นมาก
<laughs> แล้วก็ที่
ตื่นเต้นไหมคุณตั๊ก
ตื่นเต้นสิคุณเอได้นำเสนอเครื่องประดับสวยๆแบบนี้นะคะ
เยี่ยมเลยฮะ 12.86 นะครับเม็ดยอดยังไม่หมดนะครับล้อมรอบด้วยเซียมอนทรงกลม6สตางค์19
ค่ะ
เม็ด
ก็ล้อมรอบอยู่นะคะนี่เฉพาะ6ตางนะคะก็รอบนอกนี่เลยติดอยู่กับเซมอนนะคะที่เป็นเม็ดยอด
มี2สตางค์ด้วยครับอีก35 เม็ดเพราะฉะนั้น
ใช่แล้ว
น้ำหนักรวมนะครับของอัญมณีที่ล้อมรอบอยู่เฉพาะเม็ดเล็กๆเนี่ยเกือบ2กะรัต
ค่ะ
คุ้มมาก
แน่นอน
นะแล้วประกายน้ำของเซียมอน
ค่ะ
คุณตากเวลาที่เราเทียบเซียมอนกับเพชรผมต้องบอกอย่างนี้เลยคุณผู้ชมครับเวลาที่เราเทียบกันนะเซียมอนเพชร
ค่ะ
เราต้องเทียบกับเพชรธรรมชาติน้ำร้อย
ต้องเป็นน้ำร้อยด้วย
ต้องเป็นน้ำร้อยต้องเป็นน้ำที่ขาวที่สุดเพราะอะไรครับเพราะถ้าเราเทียบกับเพชรเกรด
ค่ะ
commercial เกรด
ค่ะ
ท้องตลาดทั่วไปเซียมอนขาวและสวยกว่า
ใช่
ผมต้องบอกอย่างนี้เลย
นี่เลย ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณได้เซียมอนไปแล้วเนี่ยลองนำไปเปรียบเทียบกับเพชรธรรมชาติที่คุณมีอยู่ นะถ้าความใสความขาวเท่ากันเนี่ยคุณโชคดีมากเพราะว่าเพชรที่มีอยู่เป็นเพชรน้ำร้อย
ใช่
แต่ถ้านำเซียมอนไปเทียบกับเพชรที่มีอยู่นะแล้วรู้สึกว่าอุ้ยทำไมเพชรเดิมเรารู้สึกว่าสีนวลนวลเหลืองเหลืองหรือว่าสีไม่สวยเท่าเซียมอนนะครับนั่นปกติครับเพราะว่าเซียมอนสีของเขาเท่ากับเพชรธรรมชาติน้ำร้อยนี่คือการ grading เพชรเราเทียบใช้มาตรฐานเดียวกับเพชร
ใช่แล้วนะคะนี่เลยนะคะสร้างสรรค์ขึ้นมานะคะจากทีมงาน Jewelry Channel ของเราทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นการคัดสรรอัญมณีนะคะหรือว่าจะเป็นกระบวนการนะคะการทำเครื่องประดับก็คือตามโรงงานของเรานั่นเองจะเห็นได้เลยว่าเขาจะมีความวิจิตรนะคะแล้วก็ดูประณีตด้วยไข่ปลาแต่ละไข่ปลากลมมนนะคะแล้วก็ที่สำคัญเขาจะยกระดับชั้นนะคะ3ชั้นด้วยกันนี่
โอ้ ครับผม สวยมากเลยครับคุณตั๊กวงนี้นะครับคุณตั๊กพลิกให้ดูด้านซ้ายด้านขวาก้านแยกเป็น2ก้านด้วยฝังเซียมอนเรียกได้ว่าตอนที่เราใส่นะ
ค่ะ
มองจากด้านบนเนี่ยเห็นเซียมอนทุกสัดส่วนเลยครับวงนี้รหัส33566ครับ
ใช่ค่ะ
ราคาปกติ 6,200 บาท และวันนี้ครับคุณผู้ชมเป็นเจ้าของได้ ชิ้นนี้เฉพาะตอนนี้คอลเลคชันที่
ค่ะ
17 นี้เท่านั้น กับราคาเพียง 4,900 บาทครับ
คุณเอชิ้นนี้ 4,900 บาทนะคะน้ำหนักกะรัตอยู่ที่ 14.70 กะรัตโดยประมาณ
โอ้โห
เอาไงล่ะ
ตอนนี้แหละครับคุณตั๊กเป็นเวลาสำคัญที่เราจะต้องตัดสินใจแล้ว
<laughs> ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อย่าปล่อยให้สิ่งสวยๆผ่านไปคอลเลกชันของเราเปลี่ยนทุก
หลุดลอยไป
7 วัน
ถูกต้องค่ะชอบวันนี้นะคะ 021054093 โทรเข้ามาสั่งจองได้เลยนะคะสินค้าทุกชิ้นมีจำนวนจำกัดด้วยนะคะจำกัดด้วยเวลาจำกัดด้วยจำนวนโทรก่อนก็จะได้รับสินค้าก่อนใครเพื่อนเลย
ครับเดี๋ยวเราไปรับชมนะครับสินค้าที่เป็นของสมนาคุณกันแบบชัดๆนะเดี๋ยวให้กล้องตัดมาแบบเต็มๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ
นะฮะ เป็นยังไงครับ 4,900 ยังไม่ได้แค่นั้นนะคุณยังได้อีกหนึ่งชุดตรงนี้เลยครับไปรับชมกันเลยครับเป็นของสมนาคุณจาก
ค่ะใช่
Jewelry Channel นะครับสำหรับในคอลเลกชันนี้เท่านั้นนะครับกับ
ใช่ค่ะ 17เท่านั้น
เครื่องประดับเซตมาริสานะครับนี่ครับตรงนี้เลยครับมาตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะ
เป็นเซตเขาเรียกว่าเซตธรรมชาติครับคุณตัก
เส้นธรรมชาติก็คือใบไม้ใช่ไหมคุณเอ
นี่ครับมาตรงนี้เลยครับ
ค่ะ
มาดูเฉพาะของสมนาคุณนะฮะ นี่คุณได้เซตนี้ไปฟรีเลยนะครับทั้งเซตเลยครับ
นี่ ถูกต้องนะคะเซตนี้นะคะเป็น
โอ้โหนี่ผมให้ดูด้านข้างสวยมาก
ใช่ถ้าทำเป็นใบไม้คุณเอก็ต้องใบไม้จริงๆไม่ใช่ดูแบบดูแข็งดูทื่อนะคะทุกสิ่ง
ผมเข้ามาดูใกล้ๆก็ได้นะดูด้านข้างสิ ป่องสวยเลยล่ะเป็นใบไม้ที่สมบูรณ์แบบมากนะครับเซตนี้รับไปฟรีเลยนะครับเพียงสั่งจองแหวนวงเมื่อสักครู่นี้นะครับก่อนหน้านี้รวมถึงวงแรกด้วยให้ไปฟรีมูลค่า
ใช่ ถูกต้อง ค่ะ ใช่แล้ว
3,500 บาทจาก Marisa ครับขอบคุณ
ถูกต้องค่ะ
Marisa ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ต่อไปครับไปรับชมอีกหนึ่งวงเป็นวงสุดท้ายครับ นะคุณตั๊ก วันนี้เนี่ยอลังการมาก
ค่ะ ใช่แต่ละวงแต่ละสิ่งแต่ละอันรวมไปถึงของสมนาคุณด้วยดิฉันตื่นเต้นมาก
เรียกได้ว่าตอนที่จับภาพนี่ไม่พอเลย
ๆ
หน้าจอเฟรมของเราไม่พอเลยบางทีต้องแยกออกมาฮะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะเพราะว่าได้รับความคุ้มค่าไปนะคะไม่ว่าจะเป็นของสมนาคุณหรือว่าสินค้าหลักนะคะ
ครับ
ชอบชิ้นไหนเลือกชิ้นนั้นเข้ามาค่ะ
โอ้โห
เอาชิ้นนี้ก็ ใหญ่ไม่แพ้กันเลยนะกับชิ้นเมื่อสักครู่
โอ้โห ว้าว <laughs> คุณตาครับ เม็ดใหญ่มาก
ใช่เม็ดใหญ่มากนะคะนี่ รูปทรงแบบนี้คุณสุภาพบุรุษสวมใส่ได้นี่เลยนะคะนานๆทีจะมีแหวนคุณสุภาพบุรุษมาแต่ละครั้งนะคะเพราะว่าเอาใจคุณสุภาพสตรีมาหลายรอบแล้ววันนี้นะคะชิ้นนี้
โอ้โห เม็ดยอดใหญ่มากๆครับยังอยู่ตรงนี้นะครับยังตะลึงอยู่
ใหญ่อลังการ ใช่
ผมนี่ลุกขึ้นยืนเลยคุณตัก
ใช่ไหมคุณเอ
โอ้โห ใหญ่มากเลยครับ เม็ดยอดนะครับ
ค่ะ
น้ำหนักอยู่ที่ 13.21 กะรัตนี
13เมื่อสักครู่รู้สึกว่าจะเป็น12กะรัต
่ มาสักครู่ 12.8 เม็ดนี้เพิ่มขึ้นไปอีก
ใช่ ใช่
ครับ เฉพาะเม็ดยอดเนี่ย 13.21 กะรัตนะครับปกติแล้วถ้าเราชอบเพชรนะ
ค่ะ
ปกติอ่ะคุณผู้ชมบอกว่าชอบประกายเพชรมาก
ค่ะ
อยากได้เม็ดใหญ่ๆ คือจะออกงานไง
ค่ะ
เม็ดเล็กๆกะรัตเดียวหรือว่า เม็ดที่นำมาประกอบกันเนี่ยใส่แล้วบางทีเราเป็นผู้ใหญ่แล้วความใหญ่ไม่พอใส่แล้วบางทีเขินนะ
อืม ยังไง
คือเล็กไปไงครับ
อ๋อเล็กไปแน่นอนคุณเอ
เล็กไปคือทรงผม
อืม
ก็ทำมาเต็มแล้ว
ค่ะ
นะครับ เสื้อผ้าโอ้โหตัดมาใหม่ ใหญ่อลังการมาเลย คือฟูฟ่องมาเลยนะครับ แต่ว่าแหวนที่มีอยู่อาจจะเม็ดเล็กไปหน่อยเพราะว่าติดตรงข้อจำกัดของกะรัตเวทของเพชร
เม็ดเล็กๆใช
เพราะว่าเพชร1กะรัตนะครับ
่
ถ้าเอาเม็ดเดียวเนี่ยคุณต้องจ่ายประมาณ 250,000 ถึง 300,000 บาทสำหรับเพชรสวยๆ
ค่ะ
นะครับ ถ้า2กะรัตขึ้นไปเนี่ย 700,000 800,000 900,000 ถึง 1ล้านนะครับ3กะรัต4กะรัตไม่ต้องพูดถึงครับ
ถูกต้อง
หลักล้านแน่นอนอยู่แล้ว
ใช่แล้วเขาถึงเปรียบเทียบนะคะเซียมอนนะคะไม่มีข้อจำกัดเรื่องน้ำหนักกะรัต
ถูกต้องคุณสามารถใส่ได้สวยตามที่ใจคุณอยากได้
แน่นอน
นะครับ วงนี้เม็ดยอด 13.21 กะรัตครับล้อมรอบด้วยเซียมอน
ค่ะ
ทรงกลมครับ เม็ดเล็กๆ อีก 0.5 สตางค์ 34 เม็ดน้ำหนักรวม 13.38 กะรัตด้วยกัน
ใช่แล้วนะคะ 13.38 กะรัตนะคะวันนี้
โอ้โห
มาแล้วนี่มาดูรายละเอียดกันบ้างดีกว่าค่ะ
รายละเอียดนะครับ ก็น้ำหนักรวม 13.38 ครับ ด้านข้างออกแบบ ได้วิจิตรมากๆต้องขอบคุณนะครับสำหรับนักออกแบบของ
ใช่นี่เลย
Jewelry Channel ที่ออกแบบแหวนวงนี้ให้วิจิตรอลังการ แล้วก็ดูคุ้มค่า ดูเป็นงาน fine jewelry เป็นงานละเอียดเป็นงานสวยนะครับ
ใช่แล้ว
แบบนี้ครับไม่ได้หาได้ทั่วไป
ถูกต้องค่ะ แน่นอน
คุณโชคดีมากครับ เปิดมาเจอ Jewelry Channel ตอนนี้นะครับ เจอคุณตั๊ก เจอผมตอนนี้เพราะว่าแหวนดีไซน์ไฮโซวงนี้ครับ
ค่ะ
คุณสามารถเป็นเจ้าของได้
ในเรียกได้ว่านะคะเป็นเจ้าของได้แล้วก็เป็นเจ้าของได้ง่ายๆด้วยคุณเอ
ถูกต้องครับ จากราคาปกติ 5,500 บาทครับ รหัส 35103 วันนี้คุณจองได้เลยครับ
ค่ะ
กับราคาโดนใจ ราคาโดนใจแน่นอน
เท่าไหร่คุณเอ
ไม่น่าเชื่อฮะ
อยากทราบแล้วนะ
3,900 บาทครับ
<laughs> ชิ้นนี้
ชิ้นนี้ 3,900 บาท จองเลยครับคุณผู้ชมครับ โทรมาแล้ว 02-105-4093 นะครับ แบ่ง 0% 3 เดือนด้วย น้ำหนักกะรัตก็เยอะ
ใช่แล้วค่ะ
ราคาก็โดน
ถูกต้องแล้วก็แหวนนี่ไม่ต้องกลัวเลยว่าใส่ไปนี่คือแหวนข่มเพื่อนชัดๆคือใหญ่มากๆเลยอะไรนะ
ถูกต้อง เดี๋ยวนะแหวนอะไรนะ
<laughs> จำคุณปฐมมา
แหวนข่มเพื่อน
<laughs> ใช่
จุดประสงค์เพื่อข่มเพื่อนโดยเฉพาะ
แน่นอน
<laughs> คุณตั๊ก
<laughs>
เบอร์ผมนี่ร้ายกาจมากนะครับ
ค่ะนี่เลยนะคะนอกจากความสวยงามความยิ่งใหญ่แล้วนะคะนี่ที่บอกว่าดีไซเนอร์นะคะเขาได้ช่างสร้างสรรค์ขึ้นมาเขาจะทำเป็นลักษณะนะคะเป็นการไขว้นะคะของจะบอกว่าเป็นหนามเตยหรือว่าจะเป็นดีไซน์ของเขาเองก็ตามนะคะนี่เขาจะขึ้นมาอยู่บริเวณ ทำเป็นลักษณะของหนามเตยด้วยใช้เป็นดีไซน์ใช้เป็นแบบลวดลายที่มีการ เล่นเส้นนี่ให้เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ
ยอดเยี่ยมที่สุดเลยครับ ยอดเยี่ยมมากๆนะครับต้องขอบคุณนักออกแบบนะครับทีมงานของ
อืม
Jewelry Channel ที่บรรจงฝังเซียมอนทุกเม็ดลงไป
ค่ะ
บรรจงขัดบรรจงแต่ง
อืม
กระบวนการทั้งหมด นะครับทุกแผนกใช้ผู้ที่มีประสบการณ์อย่างยาวนานนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
3,900 บาทแบ่งชำระได้ 0% 3 เดือนกับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการนะครับสอบถามเราได้ที่เบอร์ 021054093 และยังจัดส่งให้ผู้ชมฟรีทั่วประเทศไทยครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะเรา
บางครั้งนะ
ค่ะ
เรา ดูโทรทัศน์คุณตั๊กเห็นเซเลบซุปตาที่เราชอบ
ค่ะ อืม
นะดารานางแบบต่างๆเนี่ย
คุณเอเห็นคุณชมพู่ไหมขออ้างอิงนิดนึง
ครับใช่กำลังจะพูดถึงเลยล่ะ
แหวนเม็ดใหญ่มาก
งาน
งานมั่น
มั่น
ใช่
คุณตั๊กติดตามตลอดนะครับ
แน่นอนค่ะ
ใหญ่มาก
อืม
อยากได้ครับ
นี่เลยนะคะ
หลายท่านบอกอยากได้ นะครับวันนี้มีโอกาสแล้วนะครับเป็นดีไซน์
ใช่แล้วค่ะ
เวอร์วังอลังการนะฮะใหญ่โต
แน่นอน ใช่แล้วชิ้นนี้คุณเอใส่ให้กับคุณสุภาพบุรุษนะคะสั่งจองเข้ามาได้เลยกับชิ้นนี้ 021054093 ค่ะจดรหัสไว้ให้ดีๆ 35103 นะคะอย่าลืมว่าท่านผู้ชมยังจะได้รับนะคะเป็นเซต Marisa นะคะไปด้วยฟรีๆ
ครับ เดี๋ยวเราไป ชม Marisa ตอนจบนะตอนนี้เรามาทบทวนทั้ง3ชิ้นก่อน
ค่ะ ได้เลย
นะครับเรามาทบทวนทั้ง3ชิ้นก่อนครับเวลาเหลือ พอสมควร
ค่ะ
นะครับไม่มากไม่น้อยเพราะฉะนั้นเรามีเวลาที่จะมาชื่นชมครับมาดื่มด่ำกับความสวยงามของเครื่องประดับทั้ง3ชิ้นที่เต็มที่เหลือเกินสำหรับเรื่องของการออกแบบและการผลิตเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้เป็นเจ้าของสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ
อืม ใช่แล้วค่ะ
เริ่มต้นที่ชิ้นแรกรหัส 25092 ครับ
นี่เลยชิ้นแรก ค่ะ ชิ้นนี้นะคะน้ำหนักกะรัตรวมอยู่ที่ 5.77 กะรัตค่ะ 4,900 บาทนะคะกับจี้นะคะพร้อมสร้อยไหมญี่ปุ่นไปด้วยท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากได้เป็นสร้อย stainless steel ของเราสามารถรับสิทธิ์ add on สินค้าได้ในราคา 500 บาทเท่านั้นนะคะเส้นนี้เป็นชิ้นแรกนะคะของเรามาต่อกันเลยค่ะกับชิ้นที่2นะคะซึ่งใหญ่อลังการเช่นเดียวกันคือชิ้นนี้ นี่เป็นเซียมอนนะคะแหวนคุณสุภาพสตรีนะคะชิ้นนี้ค่ะ
งามมาก งามมากๆนะครับรหัส 33566 ครับเม็ดยอดใช้เซียมอนทรง
ค่ะ
overcut นะครับถือว่าเป็นทรงรูปวงรีครับ
อืม
12.86 กะรัต 1 เม็ด
ค่ะ
เซียมอนทรงกลมครับขนาด 6 สตางค์และ 2 สตางค์อีก 19 และ 35 เม็ดตามลำดับครับ
ใช่ค่ะ
น้ำหนักรวม 14.7 กะรัตถ้วนๆตัวเรือน sterling silver ชุบด้วยแพลทินัมนะครับนี่คือสินค้าชิ้นที่ 2 ครับอีก 1 ชิ้นอยู่ที่นิ้วกลางของคุณตั๊กครับ
ถูกต้องค่ะ นี่เลยชิ้นนี้
เม็ดยอดเซียมอนรูปทรง crucian cut น้ำหนัก 13.21 กะรัต 1 เม็ด
ค่ะ
ล้อมรอบด้วยเซียมอนรูปทรงกลมครับน้ำหนักเม็ดละ 0.5 กะรัต 34 เม็ด จำนวนรวมของเซียมอน 35 เม็ดและน้ำหนักรวม 3.38 กะรัตครับราคาปกติ
ใช่แล้วค่ะ
5,500 บาทราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษเหลือเพียง 3,900 บาทเฉพาะวันนี้ตอนนี้คอลเลกชันที่ 17 เท่านั้นนะครับเอาเดี๋ยวไปดูไปเลือกกันอีกครั้งหนึ่งเอ๊ะจะเอาจี้พร้อมสร้อย
ค่ะ
หรือว่าจะแหวนทรงวงลี
นี่เลยนะคะให้เห็นกันได้เลย
หรือว่าจะเป็นรูปทรงครูเชียนนิ้วกลางดีนะคุณตั๊ก
ตัดสินใจไม่ได้แล้วคุณเอ๊ทำยังไง
เราต้องไปดูว่าเราได้อะไรนะครับเลือก 1ชิ้นครับในคอลเลกชันนี้คุณได้ตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะ
นี่อ้าว คุณได้ทั้งเซตเลยครับคุณผู้ชมครับ ได้ไปทั้งเซตเลยจริงๆนะครับ
ใช่แล้วค่ะได้จี้นะคะพร้อมสร้อยนะคะรวมไปถึงต่างหูด้วยนะคะซึ่งมีความสวยงามนะคะเหมือนเกิดมาคู่กันเลยนะ
เดี๋ยวผมขยับสับเปลี่ยนนิดนึงนะ
คือดีไซน์ของเขา นี่เลย
อ้าวจะได้อยู่ด้วยกันครบๆนะครับ
ค่ะ
เห็นไหม
ได้แล้ว
นะครับ ซื้อ จี้พร้อมสร้อยนะครับไม่ใช่ผิดฝั่งนะครับซื้อจี้พร้อมสร้อยครับ
ค่ะ ค่ะ
ได้นี่
เซตนี้ทั้งเซต
เซตนี้หรือว่าตรงนี้ไปด้วยหรือว่าซื้อแหวนนะครับที่นิ้วชี้นิ้วกลางก็ได้รับไปฟรีกับเซต
ค่ะ
Marisa มูลค่า 3,900 บาทครับสำหรับเซต Marisa เนี่ย เซต Marisa 3,500 นะขออภัยนะครับ
ราคาชิ้นละ 3,500 บาทนะคุณเอ
โอ้โห เข้าใจผิดอีกแล้ว
ใช่ชิ้นละ
ของสมนาคุณนะครับชิ้นละ 3,500 บาทแปลว่าทั้งเซตเนี่ย 7,000 ได้ไปฟรีเลย
ถูกต้องใช่แล้วนะคะอย่ารอช้าค่ะ 021054093 นะคะโทรสอบถามเข้ามาได้เลยเจ้าหน้าที่รอรับสายท่านผู้ชมนะคะตลอด 24 ชั่วโมงไม่ว่าจะชอบชิ้นไหนจี้นะคะ 4,900 บาทค่ะแหวนที่นิ้วกลางนิ้วชี้ของดิฉันนะคะนี่ชิ้นนี้นะคะก็ 4,900 บาทเช่นเดียวกันค่ะ
4,900 ครับ แล้วก็ที่นิ้วกลาง 3,900 บาทคุณผู้ชมครับเวลาของกลัดแอนด์ซีเครตหมดลงแล้ว
ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามชมเราได้7วัน 24 ชั่วโมงในทุกๆช่องทางครับทั้งทางช่อง
ค่ะ
โทรทัศน์ดาวเทียมนะครับและเว็บไซต์ www.jwctv.com อย่าลืมติดตามเราผ่าน LINE ด้วยนะครับแอดเพื่อนเครื่องหมายแอดแล้วตามด้วย
ใช่แล้วค่ะ
JWC Line วันนี้คุณตั๊ก
ค่ะ
อธิชาและผมเอนันทพงศ์ลาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสำหรับท่านใดที่เป็นแฟนๆ ของช่อง Jewelry Channel นะคะ แล้วก็ไม่อยากพลาด แหวนจี้ต่างหูกำไลสวยๆ กด Subscribe เลยค่ะ รับรองว่าคุณผู้ชมจะสวยตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า กดเลยค่ะตรงนี้เลยค่ะ Subscribe ค่ะ ตรงนี้ค่ะ Subscribe